สวัสดีครับ ผมชื่อนายพีระพงษ์ วรรณภิระนะครับ เป็นนักศึกษาสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ล้านนา เขตพื้นที่ภาคพายัพเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอโครงงาน ดี ซี โวลต์ มิเตอร์ นะครับ โครงงานนี้นะครับ เป็นโครงงานที่ใช้ ไอ ซี CPLD นะครับ ในการควบคุม การทำงานและการแสดงผลนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ โครงงานนี้นะครับ ใช้ ไอ ซี เบอร์ เอ็ก ซี เก้าห้าเจ็ดสอง ของบริษัท xilinx นะครับ เพื่อนำมาเปรียบเทียบและ แสดงผล วงจรนะครับจะแบ่งออกเป็น สี่ ส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกก็คือ วงจร Voltage Divider นะครับ หรือวงจรแบ่งแรงดันนะครับ ทำหน้าที่ ทำหน้าที่แบ่งแรงดันนะครับ ให้ แรงดัน ไม่เกิน ห้า โวลต์นะครับ เพื่อจ่ายให้กับวงจร A to D นะครับ วงจรตรงนี้ครับ เพราะว่าวงจร A to D นะครับ ไม่สามารถ รับ ไฟรับแรงดัน Input เกิน ห้า โวลต์ได้นะครับ ส่วนวงจรแบ่งแรงดันนะครับ สมการก็จะอยู่ตรงนี้ครับ เป็น Voltage Divider ครับ วงจรแบ่งแรงดัน สมการในการแบ่งแรงดันครับ ส่วนที่สองนะครับ คือวงจรสร้างสัญญาณ นาฬิกาครับ ตรงนี้ครับ ใช้คริสตัล สามสิบสองจุดเจ็ดหกแปด กิโลเฮิรตซ์นะครับ เอ่อพอหารความถี่ได้นะครับ จะได้ความถี่ สอง เฮิรตซ์ และความถี่ หนึ่ง ศูนย์สองสี่ เฮิรตซ์นะครับ แต่ที่จริงนะครับ สามารถหารออกมาได้ความถี่เยอะมากครับ แต่ ในที่นี้เราจะเลือกใช้แค่ สอง ความถี่นะครับ โดยความถี่ สอง เฮิรตซ์นะครับ จะจ่ายให้วงจร A to D นะครับ เพื่อ เปลี่ยนแปลง สภาวะของวงจร A to D นะครับ เปลี่ยนแปลงสภาวะ output ของวงจร A to D นะครับ ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ และความถี่ หนึ่งศูนย์สองสี่ เฮิรตซ์นะครับ จ่ายให้กับ ไอ ซี CPLD นะครับ ตรงนี้ครับ นะครับ มาจากตรงนี้นะครับ เข้าขา clock เนี่ยครับ ขา clock in ของ ไอ ซี เอ็ก ซี เก้าห้า เจ็ดสอง นะครับ วงจร A to D นะครับ output มีขนาด แปด บิตนะครับ ต่อให้กับ ไอ ซี เอ็ก ซี เก้าห้าเจ็ดสอง นะครับ เพื่อประมวลผลเปลี่ยนแปลงค่า และแสดงออกทาง เซเว่น segment นะครับ นี่ครับคือรูปของตัวเครื่องนะครับ นี่คือลักษณะของด้านหน้าเลยนะครับเนี่ย นี่เป็นสายพกครับที่ใช้ในการวัดค่าแรงดันครับ ตรงนี้จะเป็น ตำแหน่งของอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้เป็นลายวงจรนะครับ หรือว่าลาย พี ซี บี ครับ วิธีการใช้งานครับ เสียบปลั๊ก ไฟเลี้ยงให้กับ วงจรนะครับ เก้า โวลต์นะครับ ข้างในเป็นบวกข้างนอกเป็นลบนะครับ ในกรณีนี้ผมยังไม่ได้ป้อนแรงดัน Input ให้มันนะครับ แรงดันที่แสดงออกมาก็คือ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ โวลต์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่เป็นการวัดค่าแรงดัน จากมิเตอร์มาตรฐานนะครับ วัด แรงดัน จากฐาน เก้า โวลต์นะครับ อ่านได้ เก้าจุดสี่สี่ โวลต์นะครับ นี่เป็นมิเตอร์ที่เราสร้างขึ้นนะครับ วัดจากฐาน เก้า โวลต์ ก้อนเดียวกันเลยนะครับ ก็จะได้ เก้าจุดสี่ โวลต์ครับ จากนั้นเราลอง มาวัดฐาน หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ จากมิเตอร์มาตรฐานนะครับ จะได้อ่านได้ หนึ่งจุดหกสี่ โวลต์ครับ จากมิเตอร์ที่เราสร้างขึ้นนะครับ เราจะอ่านได้ หนึ่งจุดหก โวลต์ครับ นี่เป็นรูป เปรียบเทียบแล้วครับ ระหว่าง สอง มิเตอร์ครับ ที่เราใช้วัด และใช้แสดงผลนะครับ รูปนี้วัดฐาน เก้า โวลต์ครับ วัดเทียบกัน ส่วนนี้เป็นตาราง การทดลองครับ และความคลาดเคลื่อนของ การวัดนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูกราฟแสดงค่าความผิดเพี้ยนนะครับ จากกราฟนะครับเราจะเห็นได้ว่า ในช่วงแรกๆความผิดเพี้ยนจะไม่ค่อยมีนะครับ และช่วงกลางจะไม่มีเลยนะครับ แต่ช่วงค่าแรงดันตั้งแต่ สิบห้า โวลต์ขึ้นไปนะครับ จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับว่า จะมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นนะครับ ไว้เรามาดูกราฟ เปอร์เซ็นต์ความผิดพลาดนะครับ สังเกตได้ว่าช่วง ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ไปนะครับ จะไม่มีค่าความผิดพลาดเลยนะครับ จนประมาณ สิบสี่ สิบห้า โวลต์นะครับ จะเริ่มเกิดค่าความผิดพลาดขึ้นนะครับ คือค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ นี่เป็นรายการอุปกรณ์ทั้งหมดครับ สรุปนะครับ โครงงานนี้สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ แต่ต้องนำไปปรับปรุงและแก้ไขครับ ให้สามารถวัดค่าแรงดันได้สูงๆ และสามารถวัดค่าไฟฟ้ากระแสสลับ กระแสตรง แต่โครงงานนี้นะครับมีค่าความผิดพลาดอยู่ที่บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โครงงานนี้น่าจะให้ความรู้เกี่ยวกับวงจร A to D วงจรสร้างสัญญาณนาฬิกา การใช้งาน ไอ ซี CPLD นะครับ การปรับปรุงวงจรครับ แก้ไขนะครับคือเปลี่ยนค่า ซี สอง จากค่า สิบ พิโกฟารัดเป็นค่า สี่สิบเจ็ด พิโกฟารัดนะครับ เพราะในบอร์ดการในบอร์ดการทดลองใน photoboard นะครับ จะมีค่าตัวเก็บประจุอยู่ใน photoboard นะครับ อยู่ประมาณ เจ็ดถึงเก้า พิโกครับ และเป็นค่าตัวเก็บประจุ และเปลี่ยนค่าตัวเก็บประจุ ซี ห้า จากค่า ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ เป็น สี่สิบเจ็ด ไมโครฟารัดครับ เพราะในความเป็นจริงแล้วแรงดัน ดี ซี ที่วัดได้จากหม้อแปลงผ่านวงจรเรียงกระแสวงจรกรองแรงดัน แรงดันที่ได้นะครับยังไม่เรียบพอ และมีค่ากระแสสลับปนมา ที่ทำให้เราอ่านค่าจากมิเตอร์ได้ไม่ชัดเจนนะครับ จึงเพิ่มค่าตัวเก็บประจุเพื่อให้แรงดันนะครับเรียบมากขึ้น ก่อนเข้า ไอ ซี A to D นะครับ กิจกรรมประกาศนะครับ โครงงานนี้สามารถประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ เนื่องจากได้รับการถ่ายทอดความรู้จากอาจารย์ประจำวิชาออกแบบลอจิกครับ อาจารย์กำธร เรือนฝายกาศ และได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองครับ และเพื่อนๆทุกคนนะครับ อ้างอิงครับจากบริษัท xilinx นะครับ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท xilinx ดอท คอม นะครับ สองนะครับ เว็บไซต์ของอาจารย์กำธรครับ สาม เว็บบอร์ดแผนกอิเล็กทรอนิกส์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคล ล้านนา เขตพื้นที่ภาคพายัพครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น source code ครับของ ไอ ซี เอ็กซ์ ซี เก้าห้าเจ็ดสอง นะครับ ครับผมตรงนี้จะเป็นขาการต่อใช้งานนะครับของ ไอ ซี ครับ ว่าขาตัวไหนต้องต่อกับอันไหนนะครับ จะเป็นตัวนี้ครับ ครับเดี๋ยวรอชม วิดีโอสาธิต การใช้งานวงจรนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายพีระพงษ์ วรรณภิระนะครับ เป็นนักศึกษาสาขาแผนกอิเล็กทรอนิกส์ครับ สาขา วิศวกรรมไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เขตพื้นที่ภาคพายัพนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอโครงงานของผมนะครับ ชื่อว่า ดี ซี โวลต์ มิเตอร์ นะครับ นี่คือ ตัวเครื่องครับ จะเริ่มใช้งานจาก เสียบอะแดปเตอร์เข้า อะแดปเตอร์ใช้ไฟ เก้า โวลต์นะครับ ข้างในเป็นบวกครับ ข้างนอกเป็นลบ จากนั้นเสียบเข้ากับตัวเครื่อง ก็จะโชว์เลข ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ จากนั้นทำการวัดค่าอ้างอิงแรงดันที่ ห้า โวลต์นะครับ จากมิเตอร์มาตรฐานนะครับ วัด ได้ สี่จุดเก้าแปด นะครับ แล้วมิเตอร์ที่ โครงงานของผมนะครับ วัดได้ สี่จุดเก้า ครับ ครับ จากนั้น เราจะใช้ที่ ลองใช้อีกค่าหนึ่งที่ประมาณ สิบสี่ โวลต์นะครับ จากมิเตอร์มาตรฐานวัดเทียบกับ ครับ เราใช้มิเตอร์ที่สร้างขึ้นนะครับ ครับผม